สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูสุริยพรเพชรม่อมนะคะครูปุ้มนะคะ วันนี้สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนแบบฝึกหัดที่ 3 กัน เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนแบบฝึกหัดที่ 2 ไปแล้วนะคะ วันนี้เรียนแบบฝึกหัดที่ 3 นะคะ เรามาดูที่โน้ตกันเลยค่ะ มาดูโน้ตตรงใกล้ๆเลยค่ะ เราจะเริ่มจากเสียงสูงนะคะ แบบฝึกหัดที่ 3 เราจะเริ่มต่อจากครั้งที่แล้ว เราจะเริ่มจากเสียงโดสูงนะคะ ดูโน้ตนะคะ แล้วท่องตามคุณครู โดทีลา ทีลาซอนลาซอนฟา ซอนฟามี ฟามีเล มีเลโด เอาใหม่นะคะ ไปที่เสียงโดสูงนะคะ เสียงโดสูง ท่องตามคุณครูนะ โดทีลา ทีลาซอนลาซอนฟา ซอนฟามี ฟามีเล มีเลโด กลับมาที่ขลุ่ยของเรานะคะ กลับมาที่ขลุ่ยของเราแล้ววันนี้เราจะเริ่มที่เสียงโดสูงก่อนนะคะ ไล่ลงจากครั้งที่แล้วนะคะ เสียงโดสูงจับยังไง จับปิดนิ้วกลาง เปิดนิ้วชี้ นิ้วโป้งปิดข้างหลังนะคะ โดสูงแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะไล่ลงนะคะ โน้ตเราจะบอกว่าโดทีลาใช่ไหม เป่าโดหนึ่งครั้ง โด ทีลา เห็นไหมคะ แล้วเปิดนิ้วกลางขึ้น ทีตัวนี้ตัวทีนะคะ ที ลาซอน เปิดนิ้วนางขึ้น เป็นเสียงลานะ ลาซอนฟา เปิดนิ้วชี้ขึ้น ซอนฟามี เปิดนิ้วกลางขึ้น ฟามีเล เปิดนิ้วนางขึ้น มีเลโด เอาใหม่นะคะ กลับขึ้นไปที่เสียงโดสูงใหม่ เราเริ่มที่เสียงโดสูงนะคะ โด โดตัวนี้นะ ท่องนะ โด แล้วก็เปลี่ยนนิ้ว โด ที ลา เปิดนิ้วกลาง ที ลา ซอน เปิดนิ้วนาง ลา ซอน ฟา เปิดนิ้วชี้ ซอน ฟา มี เปิดนิ้วกลาง ฟา มี เล เปิดนิ้วนาง มี เล โด ฟังเสียงเป่านะคะ จับที่เสียงโดสูงตามคุณครูเลยนะ โดนะ นะคะ โดสูงแบบนี้นะ เป่า เปิด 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 เอาใหม่นะคะ ไปที่เสียงโดสูงใหม่อีกครั้ง เป่าช้าๆ ชัดๆ นะคะ โดสูงนะ เห็นไหมคะ เป่าช้าๆชัดๆครั้งที่แล้วเราเป่าขึ้น โดเรมี เรมีฟา มีฟาซอนฟาซอนลา ซอนลาที ลาทีโด พอมาครั้งนี้เราเป่าลง โดทีลา ทีลาซอนลาซอนฟาซอนฟามี ฟามีเล มีเลโด นะคะให้นักเรียนฝึกเป่าให้คล่องก่อน เวลานักเรียนส่งมามันเป็นคะแนนนะคะให้นักเรียนฝึกเป่าให้คล่องไม่ใช่เป่าให้เสร็จนะเป่าให้คล่องให้ชำนาญก่อนแล้วค่อยอัดคลิปส่งมาให้ครูครูจะให้คะแนนนะคะไม่ใช่เป่าให้เสร็จไปส่งไปเลยรีบส่งไม่ใช่นะคะต้องซ้อมก่อนทุกครั้ง เพื่อคะแนนจะได้ดีๆนะคะให้อัดคลิปส่งคุณครูรายงานตัวช้าๆชัดๆเลขที่ชัดเจนนะคะแล้วก็อัดคลิปมาส่งที่ไลน์ส่งงานกลุ่มดนตรีนะคะสัปดาห์นี้แค่นี้ค่ะ แบบฝึกหัดเดี๋ยวให้คัดลอกแบบฝึกหัดด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะแนบท้ายไว้ให้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ